ลุกก็โอย นั่งก็โอย แม่ยายผมบอกว่าท่านอายุมากแล้ว ลุกนั่งลำบากเวลาทำกับข้าว ดังนั้นผมจึงยกพื้นที่วางเตาให้มันสูงขึ้นมาหน่อย ครอบครัวของผมเนี่ยชอบใช้เตาถ่านมากกว่าเตาแก๊ส เพราะว่าครอบครัวของผมเนี่ยมีหัวอนุรักษ์นิยม แต่ก็ใช่ว่าครอบครัวของเราเนี่ยจะปฏิเสธเตาแก๊สนะครับ เราก็ยังคงใช้เตาแก๊สและก็เตาถ่านพร้อมๆกัน แต่เตาถ่านเนี่ยจะมีอยู่สองเตา เตาแก๊สเตาเดียว หลังจากที่ผมยกพื้นที่วางเตาถ่านเสร็จ ผมก็ลองที่จะทำกับข้าวดูสำหรับวันนี้ โดยที่ผมจะเริ่มจากการนึ่งข้าวเหนียว จุดไฟและจับหม้อมาวาง จับหวดมาวาง ทั้งหมดนี้อยู่ในระดับการยืนที่ค่อนข้างที่จะง่ายไม่ต้องก้มเงย ผมคิดว่าแม่ยายผมท่านคงจะชอบ แล้วข้าวเหนียวก็สุก ผมขออนุญาตที่จะไปส่ายข้าวก่อนนะครับ พอส่ายข้าวเสร็จไฟที่เตายังร้อนๆอยู่ ผมเสียดายถ่าน ผมจึงจัดการย่างปลา ซึ่งเป็นปลากรอบ ปกติเนี่ยปลากรอบผมจะนำไปทอด วันนี้ผมจะไม่กินแบบที่มีน้ำมัน แต่ผมจะนำไปย่างและย่างควบคู่ไปกับแหนมหมู ซึ่งที่บ้านผมเรียกว่าส้มหมูครับ ผมไม่ลืมที่จะตำพริกกับมะกอกเพื่อที่จะทำเป็นน้ำพริกเอามาจิ้มกับข้าวเหนียว อร่อยอร่อยครับ และแล้วทุกอย่างก็เสร็จพร้อมกินได้ ที่ผมกำลังแกะอยู่นี้คือส้มหมู หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าแหนมหมูที่มีพี่น้องจากอำเภอนามนเอามาฝากผม ที่เห็นผมแกะเบาๆเนี่ยเนื่องจากมันร้อนนะครับ ส้มหมูเนี่ยพี่น้องที่นามนบอกว่าท่านทำเอง สังเกตง่ายๆที่ใบตองครับ มันจะมีแค่สองชั้นเท่านั้น ถ้าเป็นส้มหมูที่คนอื่นทำขายเนี่ยใบตองจะมีหลายชั้น แกะออกมาส้มหมูห่อขนาดนี้เหลือขนาดเท่านิ้วโป้งเนี่ยก็นับว่าดีแล้ว อันนี้คือผมไม่ได้ว่านะครับ แต่ผมพูดความจริง <laughs> ถึงเวลาที่จะอร่อยแล้วครับ ผมจ้ำน้ำพริกมะกอก รสชาติจะเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวออกหวานหวานแล้วก็หอมหอมมะกอก กินกับปลาแห้งย่างเนี่ยมันช่างเข้ากันจริงๆครับ แล้วก็ยังมีส้มหมูหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าแหนมหมู สุดยอดแห่งความอร่อยเป็นมื้อพิเศษของผมเลยครับ วิถีของเกษตรกรชาวบ้านเป็นวิถีแบบเรียบง่าย ทุกอย่างทำเองกินเอง เป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ซึ่งหลายท่านอาจจะเรียกครอบครัวของผมว่าหัวโบราณ ส่วนตัวผมเองเรียกครอบครัวของตัวเองว่าอนุรักษ์นิยมครับ และนี่ก็คือที่ตั้งเตาใหม่ที่ผมทำเพื่อที่จะเอาใจผู้สูงอายุ <laughs> ก็คือแม่ยายของผมเองนะครับ ผมคิดว่าท่านคงจะชอบ เพราะดูสิผมนั่งย่างอาหารแบบชิวๆเลยครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ ทำกับข้าวก็ชิวเกิน